140 องศาไม่เกิน 150 นะคะขึ้นอยู่กับความชื้น อย่างตัวเนี้ยที่ต้องตั้งไว้ 160 องศา เพราะว่าเขามีความที่ค่อนข้างแข็งนะคะกลับมาก็เลยจะต้องใช้อุณหภูมิที่สูงนิดนึงวิธีการปั๊มเราก็ล็อกวาล์วตัวนี้นะคะเครื่องเป็นระบบไฮดรอลิกเป็นการโยกเนี่ยค่ะแล้วก็โยกขึ้นอ่ะน้องๆหนูโยกที่กบ
โยกมือ
แล้วก็โยกขึ้น โยกขึ้นแบบขึ้น
อ๋อ
ขึ้นขึ้นขึ้น ใจเย็นลูก
จะไปรู้ไหมว่า
ที่แข็งแรงที่สุดแล้วแล้วดูดิกล้องตั้งกี่ตัวค่ะ แล้วดูโปรดดูกล้องด้วยค่ะกล้องตั้งกี่ตัวคะเนี่ย
วันนี้ มาทุกช่องเลยนะ
โอเคเดี๋ยวนั่นไปเลยเดี๋ยวพี่
อันนี้เรากำลังดูการทำเรื่องอะไรอยู่ครับ
คือเขาไม่มีระบบแบบวืบอย่างนี้เข้าไปหรอ
มันเป็น
ทำจานค่ะ
ทำจานอะไรฮะ
ผักตบชวา
ใช่ไหมใช่เหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
หรือว่าต้องเอาอีก
ใช่ผักตบปะ
กลับมา
กลับมากลับมาใช่ครับ
เข้าไปอีก
ครับ
เข้าไปอีกเนาะ
ว่ามันจะแนบใช่ไหม
แล้วเราจะโยกไม่ขึ้นเลย
อันนี้แบบเราเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ไม่เคยใช่ไหม
มาละ
เห็นปุ๊บแล้วคิดถึงอะไรครับ
เวลานี้คือโอเคแล้ว
คิดถึงอะไร
รักโลก
รักโลก ถูกต้องรักโลกใช่ครับรักโลก
ก็นานแค่ไหนครับมันถึงจะไฟ
ที่บอกรักโลกเพราะว่ามันไปใช้กับ
แล้วมันจะร้องพอร้องแล้วหนูรอ
อย่าถามหนูได้ไหมมันถามเยอะไปใช่ไหม
ใช่ใช่
ตั้งเพื่อ
คนอื่นด้วย
เพราะบางอันน่ะมันเหมือนแบบช่วงหน้า
เห็นอะไรครับ
มันจะโดน
เห็นอะไรฮะ
เหมือนมัน
เห็นเครื่อง
มันสะสมตั้งแต่อยู่ต้นแล้วพอมันร่วงลงมาแล้วเราปั๊มใช่ปะ1 นาทีบางทีอ่ะมันยังไม่แห้งอ่ะแล้วมันยังแบบจากพี่ก็เลยเพิ่มไปหน่อย เป็นวินาทีไป เนี่ยเวลาตรงเนี้ยเปลี่ยนได้ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งให้มัน เพียงแต่เราต้องรู้และเข้าใจว่าวัสดุที่เรามาปั๊มอ่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรฮะพอตอบได้ไหมเอ่ย
กระดาษ
ทำมาจากอะไรเอ่ย ถูกต้องถูกต้อง water hyacinth water hyacinth มันกระดาษนะครับ อันนี้เกี่ยวกับรักโลกเลยครับ
เหมือนกระดาษซัก
ใช่ใช่ใช่ลักษณะการทำมันจริงๆมันต้องไปต้มก่อนอะไรก่อนขึ้นมานะครับ
นี่กลับ
นี่กลับมาครับ แต่ก็มีพระบางคนกลับชีก็มีนะครับเห็นไหมฮะ
ค่ะ ไว้ก่อนเลย
เนี่ย เหลือเฟือคน เหลือเลย เพิ่งอัดมาไง
อาจจะได้ค่ะ
<laughs>